ดวงชะตารายวันวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ท่านต้องใช้พลังงานและความคิดอย่างรอบคอบ ดาวอังคาร ดาวประจำตัวท่าน โคจรในราศีเมถุน ทำให้ท่านมีความคิดที่ว่องไว อยากทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน แต่ก็อาจนำไปสู่ความขัดแย้งทางคำพูดได้ง่าย เป็นวันที่เหมาะสำหรับการเจรจาที่ต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณ การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า หรือการทำงานที่ต้องเคลื่อนไหวตลอดเวลา การงาน การงานมีความท้าทายสูง อาจต้องติดต่อประสานงานกับหลายฝ่ายพร้อมกัน หรือต้องเข้าไปเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท การนำเสนอผลงานต้องรัดกุมมาก เพราะอาจถูกซักถามหรือโต้แย้งได้ง่าย การสอบสัมภาษณ์ต้องแสดงไหวพริบในการตอบคำถาม มีโอกาสได้งานเสริมที่ต้องใช้ทักษะการสื่อสาร หรือการเดินทาง แต่ข้อควรระวังคือ คำพูดของท่านอาจสร้างศัตรูโดยไม่ตั้งใจ การเงิน รายรับยังพอมีเข้ามา แต่รายจ่ายค่อนข้างจุกจิก โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทาง การซ่อมแซมยานพาหนะ หรือการสื่อสาร การเจรจาด้านการเงิน ต้องใช้เอกสารสัญญาที่ชัดเจน เพราะมีโอกาสถูกเอาเปรียบจากคำพูดที่คลุมเครือ ไม่ควรลงทุนในธุรกิจที่ต้องอาศัยลมปากเพียงอย่างเดียว ควรงดการให้ยืมเงิน ความรัก คนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆ จากการเดินทาง การติดต่อสื่อสาร หรือทางออนไลน์ คนที่เข้ามามีแนวโน้มคุยเก่ง อัธยาศัยดี แต่ความจริงจังอาจยังไม่ชัดเจน อาจเป็นความสัมพันธ์แบบฉาบฉวย หรือเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์บางอย่าง ต้องตรวจสอบให้ดี คนที่แอบชอบอาจมองท่านเป็นเพื่อนที่คุยสนุกคนหนึ่ง คนมีคู่ ความสัมพันธ์ต้องระวังการปะทะคารมเรื่องเล็กๆน้อยๆ หรือการพูดจาประชดประชันกัน พยายามหลีกเลี่ยงการขุดคุยเรื่องเก่ามาพูด ควรหาเวลาไปทำกิจกรรมที่ได้เคลื่อนไหวร่างกายร่วมกัน เช่น ออกกำลังกาย เพื่อลดพลังงานด้านลบ ความสัมพันธ์ยังมั่นคงหากผ่านพ้นเรื่องการสื่อสารไปได้ สุขภาพ สุขภาพกายต้องระมัดระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากการเดินทาง หรือการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อบริเวณแขนและบ่า อิทธิพลราศีเมถุน รวมถึงอาการเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ หรือภูมิแพ้ สุขภาพใจ จิตใจค่อนข้างวุ่นวาย คิดเร็ว ทำเร็ว จนอาจเกิดความเครียดโดยไม่รู้ตัว อารมณ์อาจหวั่นไหวง่ายเมื่อถูกกระตุ้น อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคสำคัญคือ ความใจร้อนและความขาดการยับยั้งชั่งใจในการพูด อาจเผลอพูดความลับขององค์กร หรือพูดทำร้ายจิตใจคนอื่นได้ง่าย นอกจากนี้ การทำเอกสารสัญญาต้องรอบคอบเป็นพิเศษ เพราะเสี่ยงต่อการถูกโกง คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน ก่อนจะพูดหรือพิมพ์อะไรออกไป ให้นับ หนึ่งถึงสิบ เสมอ ตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจนก่อนจะกล่าวหาใคร หากต้องเจรจา ให้เน้นการหาจุดร่วม หรือวินวิน แทนการเอาชนะ การเงิน จดบันทึกรายรับรายจ่ายอย่างละเอียดในวันนี้ หลีกเลี่ยงการทำธุรกรรมทางการเงินออนไลน์ในที่สาธารณะ และอ่านสัญญาซ้ำสามรอบก่อนเซ็น ความรัก หากรู้สึกหงุดหงิด ให้ขอตัวไปสงบสติอารมณ์ก่อน อย่าเพิ่งรีบเคลียร์ปัญหาตอนที่ยังโกรธอยู่ เปลี่ยนจากการโต้เถียงเป็นการเล่าให้ฟังว่าท่านรู้สึกอย่างไร